การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นมาแล้ว ห้า ครั้ง และเรากำลังเข้าสู่ครั้งที่ หก การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ผ่านมาในอดีตทำให้สายพันธุ์สิ่งมีชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เคยมีหายไปจากโลกแล้ว ครั้งล่าสุดคือการสูญพันธุ์ในยุคครีเทเชียสพาลีโอจีน เมื่อ หกสิบห้า ล้านปีก่อน กวาดล้างไดโนเสาร์ที่ไม่ใช่นกสูญพันธุ์ทั้งหมด โดยสาเหตุดาวเคราะห์น้อยขนาด สิบ กิโลเมตรพุ่งชนโลก การสูญพันธุ์ครั้งก่อนหน้าเกิดขึ้นหลายร้อยล้านปีก่อน ด้วยสาเหตุหลักๆ คือสภาพอากาศของโลกเปลี่ยนแปลงจากสาเหตุต่างๆ ทั้งการระเบิดของภูเขาไฟ การเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง การเปลี่ยนแปลงของก๊าซในชั้นบรรยากาศ จนสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถปรับตัวได้ จึงต้องสูญพันธุ์ลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ ปัจจุบันสภาพอากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะกิจกรรมของมนุษย์ทำให้บางสายพันธุ์สูญสิ้นไปแล้วมากมาย และอาจทำให้เราเข้าสู่การสูญพันธุ์ครั้งที่ หก ในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้